สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poppy ไอ ที บี บี Poppy ไอ ที บ้านบ้านครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการนะครับ วิธีการสร้างไฮไลท์นะครับจาก YouTube เนี่ย นะครับ ย่อคลิปจากไลฟ์สดด้วย นะฮะใช้วิธีการทำยังไงนะครับ เพราะว่า ถ้าในส่วนของ You จะ ถ้าแอปใน You เนาะแอปไลฟ์สดใน YouTube เนี่ยมันจะ มี การสร้างไฮไลท์อยู่ใน ในของโปรแกรมใน YouTube อยู่แล้วเนาะนะครับใน ในแอป YouTube ในเว็บ YouTube ก็เขาก็มีการสร้างไฮไลท์โดยอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่เราใช้คือใช้ อันอื่น stream อย่างเช่นผมใช้ StreamYard นะครับ stream อยู่ตรงนี้ ดูนะฮะตอนนี้ผม stream อยู่นะฮะเห็นไหมฮะ ตอนนี้ stream อยู่นะครับในช่อง Poppy นะฮะสไตล์ Poppy นะฮะก็ไปเพิ่มกำลังใจเพิ่มหลังคา กันได้นะครับตอนนี้ผมยังขาดหลังคาอีกสองร้อยกว่าแผ่นเลยนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับก็เริ่มแรกนะครับ มาที่ Google Chrome ครับ ท่านมี Google Chrome หรือว่าท่านมีเบราว์เซอร์อะไรก็คลิกตามนั้นนะครับไม่ต้องตามผมก็ได้เนาะนะฮะ คลิกไปที่ YouTube นะครับ คลิกไปที่ที่ YouTube เสร็จแล้วนะครับให้คลิกไปที่ช่องของเราตรงนี้นะรูปช่องของเราโลโก้แหละ ที่เป็นรูปเรารูปช่องเรานะฮะกดคลิกเข้าไป พอทีนี้คลิกเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่า YouTube Studio ฮะคลิกเข้าไปครับผมเข้าไปเลยนะ รอแป๊บนึงนะฮะตอนนี้คลิกเข้าไปแล้วก็จะเป็นหน้าจอหน้าตาประมาณนี้นะหลังบ้านเลย แล้วไปที่นะครับเนื้อหานะครับคลิกเข้าไป พอเข้าไปแล้วที่เนื้อหาแล้วเนาะให้เรา นะครับเราต้องมาที่นะฮะ การถ่ายทอดสดคลิกเข้าไป ตัวที่สองจากวิดีโอนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้โอเคแล้ว นี่นะฮะแล้วทีนี้นะครับ ผมขึ้นไลฟ์ผ่าน StreamYard อยากอยากจะตั้งไฮไลท์เนี่ยทำไงเนาะ ก็ให้เราสังเกตรูปลำโพงตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะรูปลำโพงตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูนานๆนี้เลย นะฮะโอเคนะครับทุกท่านคงกดเรียบร้อยแล้วเนาะ คลิกไปที่ลำโพงฮะ ทีนี้นะฮะเขาก็จะถามเลยว่า ถ้าท่านถ้าท่านทำการไอ ผู้ชมนะครับถ้าท่านทำผู้ชมแบบว่าติ๊ก ไม่วิดีโอของเราไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กแล้วมันจะไม่มี อันนี้ขึ้นมาถ้าหากว่าเรา ให้เลือกเองเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือว่า เราจะเลือกว่าเป็นสำหรับเด็กไหมถ้าสมมุติว่าเราลงคลิปกับเด็กก็ก็ก็คือว่า เราก็ใช่นะฮะส่วนเราไม่ได้ลงคลิปกับไม่ได้ ลงคลิปเด็กเราก็กดเข้าไปที่ ไม่ วิดีโอไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กคลิกเข้าไปฮะ กดบันทึกฮะกดเข้าไปฮะ ทีนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วให้เราไปที่ ฮะรูปวิดีโอเห็นไหมฮะคลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นผู้สร้างขนาดนี้แบบนี้นะฮะผู้สร้างอยู่เห็นไหมฮะ ทางพี่ทางพี่ยูนะครับเขาจะให้ เอาห้าห้านาทีนะครับนี่ฮะห้าห้านาทีห้าห้านาทีนะ ถ้าเราอยากจะได้ยาวกว่านี้เราก็สามารถที่จะ นี่ฮะจะยาวถึงนี้ก็ได้นะครับ เอาแค่นี้เนาะ สมมุติว่าอันนี้คือล่าสุดนะตรงนี้คือล่าสุดถ้าเราอยากจะได้ตรงกลาง เราก็เลื่อนแถบตรงนี้เข้ามานะฮะเดี๋ยวขออนุญาตผมจะเอาตรงกลางเนาะปึ๊บแล้วผมก็ก็คลิกเข้าไปปึ๊บอย่างนี้ฮะ นี่ฮะแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วทีนี้ ให้เราพิมพ์คำว่า test highlight ก็ได้ฮะ สมมุติว่า test highlight ก็ได้อ่ะพิมพ์ test highlight ฮะ พิมพ์เป็นเป็นภาษาไทยนะ test highlight โอเคนะฮะกดเข้าไป ไฮไลท์นะ ไฮไลท์นะฮะ ไฮไลท์ ไฮไลท์นะครับ อ่า อ่าทีนี้กด test highlight นะครับ โอเคนะครับทีนี้ ด้านคำอธิบายนะครับใส่ไหม นะฮะจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับคือเราต้องการจะใส่ ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะคลิกเข้าไปอ่ะตัวที่สองนี้จะพิมพ์ผมผมเพิ่มเนาะ ถ้าจะเพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้นะฮะผมก็เพิ่มเข้าไปนะฮะ ทีนี้มันจะมีคำว่าสร้างอยู่เห็นไหมฮะตรงนี้ ทุกท่านเห็นไหมฮะ อ่ะนะครับทุกท่านจะได้เห็นเนาะนะครับ มันมีคำว่าสร้างสร้างไฮไลท์นะให้มากดไปกดเข้าไปนะ นะไม่ไม่รู้จะเห็นไม่รู้จะเห็นไหมฮะ ที่ผมได้ติ๊กไว้นะฮะตัวนี้ ลด ลดค่าให้มันเล็กลง อันนี้คือผมเอาช่วงแรกนะฮะจะเอาช่วงไหนก็ได้แล้วแต่คุณ หรือว่าคุณจะได้ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับคือได้หมดเลยนะฮะ เราก็เลือกนะครับหรือว่าเราจะใส่นะครับเลขก็ได้ก็ให้ให้คุณจำค่าได้ก่อนนะฮะว่าคุณจะเอาแบบไหนนะครับสมมติผมจะเอาแค่นี้จะเอายาวแบบวันนี้ เราก็เอาได้นะครับหรือว่าจะเอาตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้อะเริ่มต้นอะ แล้วก็มาเอาประมาณนี้ก็ได้ครับทีนี้เราเราเราจะ เราก็พิมพ์ชื่อหัวหัวเรื่องนะครับหัวข้อเรื่องเข้าไป นะครับ test highlight นะครับแล้วก็คำอธิบาย test highlight คลิกเข้าไป ที่คำว่าสร้าง ปึ๊บ ทีนี้ก็จะเป็นรูปสร้างขึ้นมาฮะ รอแป๊บนึงนะครับถ้า เน็ตเนี่ยกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ เห็นไหมกำลังไลฟ์อยู่ฮะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่นะครับในช่องสไตล์ป๊อปปี้นะครับนี่เห็นเห็นไหมฮะตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะครับ พี อี นะครับ นะฮะตอนนี้กำลัง ไลฟ์อยู่นะเดี๋ยวลอง ไปทักทายเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็ทีนี้ ก็ทำการนี่ฮะกดที่นี้เห็นไหมฮะก็ มันกำลังดาวน์โหลดถ้าเพราะไอ้ที่จริงนะมันก็จะเป็นแบบ เริ่มเริ่มเริ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะถ้าดาวน์โหลดเต็มแล้วเราก็ค่อยกด กากบาทไปก็ได้ ทีนี้ก็เสร็จสิ้นครับการทำไฮไลท์ ง่ายง่ายแค่ ในคอมพิวเตอร์นะฮะวิธีการทำไม่ยุ่งยากนะครับถ้า จะทำผ่านมือถือนะเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามไว้ให้ดีนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับนะครับก็นะเป็นไงกันบ้างเนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้การนำคลิปดีๆสาระดีๆแบบนี้ต่อไปขอบคุณทุกท่านไว้เจอเอ่อขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม